สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกับนลินนะคะก็ วันนี้อ่านลินหรือว่าลินนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไป เอ่อซื้อของที่ dm นะคะ Drogerie Markt นะคะก็คือจะเป็นเหมือน อ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านน้อยๆนะคะแต่ว่ามันจะเป็นอีมันจะเป็น Kette แบบว่ามีหลายสาขามากอยู่ทั่วจังหวัดอยู่ทั่วประเทศของประเทศเยอรมนีหรือว่า Österreich ก็มีนะคะออสเตรียก็มีนะคะ ชื่อ dm นะคะก็สิมีแบบว่า พวก cosmetic พวกพวกน้ำหอมของกินของใช้แบบว่าของแห้งอิหยังทิชชู่ไปจั่งซี้ค่ะ ให้ชมชมบรรยากาศนะคะ อากาศแบบว่าดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ขี่จักรยานไปนะคะเพื่อนๆ อากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ แดดออกแล้วก็ หนาวนิดๆแต่ก็ไม่หนาวมากนะคะ ชมวิวข้างทางนะคะเพื่อนๆ ก็มาถึงแล้วนะคะ dm drogerie Markt เนี่ยนะคะ เราก็จะเข้าไปข้างในร้านกันนะคะเพื่อนๆไปดูของกันนะคะ บอกเลยว่าวันนี้มาแต่เช้ามากเลยนะคะ เขาบ่ทันได้วางของนะคะ <laughs> กะ ข้าพเจ้าแบบว่ามาแต่เช้ามากเลยค่ะเพื่อนๆ คือว่าของมันหมดไปแล้วเขาต้องเอามาจัดอีกรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังว่างๆอยู่พนักงานเขายังไม่ได้ เอ่อมาจัดของให้เต็มนะคะ ก็แบบว่าจะเป็นว่างๆไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะคะ คือว่าตื่นแต่เช้าเกินไปอะค่ะ <laughs> ก็จะมาซื้อของใช้นะคะ ก็ไม่มี ที่มาร์กผมนะคะ ที่มาร์กผมลินจะชอบใช้เป็นของแพนทีนนะคะ เพราะว่าใช้ของแพนทีนรู้สึกว่าผมมันสลวยสวยงามดีนะคะ แล้วก็มาร์กก็จะไม่ใช้แพงเท่าไหร่นะคะ ที่มาร์กผมก็จะอยู่ตกที่ประมาณสาม สามยูโรกว่าๆนะคะ ดีมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะไป ที่เอ่อ หาดูของต่อไปนะคะเพื่อนๆ ก็ ลินตื่นเช้ามากค่ะ คือแบบว่าเขายัง กำลังเตรียมตัวกันอยู่เลย พนักงานยังแบบว่ายังไม่นั่น มาดูอาหารแมว มีนมแมวด้วย อืม มีนมแมวไม่เคยเห็น อันนี้ก็ cosmetic นะคะ ก็หลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ย้อมสีผมนะคะ แล้วก็ของออร์แกนิกนะคะ ก็ของ Bio ค่ะ ก็ใครอยากจะได้ Bio ออร์แกนิกก็มาร้าน D ดี เอ็ม ได้เลยนะคะ บอกเลยแบบ เต็มเพียบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Dinkel นะคะ ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เราไปแค่ช็อปไปช้อปปิ้งมานะคะที่ dm นะคะ Drogerie Markt นะคะ ก็น้ำนรินได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็จะได้น้ำหอมสองยี่ห้อมานะคะ เป็นของบูกาที่นะคะ บูกาที่นะคะ ก็จะ กิน กินผู้หญิงผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็จะได้นีเวียนะคะ มานะคะ แล้วก็จะได้ ครีมหมักผมนะคะ ก็เป็นของแพนทีนค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้อันนี้นะคะ หน้าตัดเล็บนะคะ เพราะว่าที่ประเทศเมืองนอกนะคะ มันจะมีที่ตัดเล็บนะคะ แบบเดี๋ยวนลินให้ดูซึ่งนลินไม่ชอบเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ โอเคค่ะมาแล้วนะคะ ที่ตัดเล็บที่ประเทศนอกที่ประเทศเยอรมนีนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้นะคะ มีตัดเล็บบ้านเขานะคะ เดี๋ยวนะคะให้ดูนะคะ อันนี้ที่ตัดเล็บ อันนี้ที่ตัดเล็บเล็บเท้านะคะ อันนี้ตัดเล็บอันนิ้วมือเฮ้านะคะ นะคะ ซึ่งบ่ค่อยถนัดนะคะนลินบอกตรงๆนะคะ หรือว่าลินนะคะ บอกตรงๆบ่ถนัดเลยค่ะบ่สอบมากด้วย <laughs> เออ นั่นละค่ะ ตัดเล็บที่ไรรู้สึกว่า ไม่หยุ่งไม่อยากเห็นเนาะย่างตัดเล็บก็เลยแบบว่า เนี่ยค่ะ เอาแบบนี้ดีกว่าใส่คือบานเท่าแบบตัดสะใจดีมากค่ะ ก็เลย เรียกที่จะซื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเจอลิปสติกค่ะ ของ L'Oreal สีนูดงามงาม งามมาก ไปลองท่า มันสีนี้แบบว่าจึ้งจึ้งมากสุดสแมนแต่งนะคะ แล้วก็ไม่แพงค่ะ อันนี้ก็เป็นครีมแนวมักหนานะคะ แบบว่าซิวอย่างสินะคะ จะไม่ใช้ของแพงก็จะอยู่ประมาณที่เก้าสิบเก้าสิบเจ็ดเส้นประมาณนี้นะคะ ใส่ได้สองเทียนะคะพ่อแม่พี่น้อง มันมันแบ่งแยกนะคะ สีกออกสีกออกใส่ได้สองเทียประหยัดนะคะ แบบนี้คือประหยัดมากๆเลยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักหนาดูๆบ่ต้องไปใส่ของแพงค่ะมันมักหนาดูๆนี่นะใส่ได้สองเทียนะคะ เนี่ยค่ะเก้าสิบเจ็ดเส้นหรือว่าหนึ่งออยโลก็ว่าไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกระเบิดไปทั้งหมดนะคะ หมดไปทั้งหมด โอ้หกสิบสอง ยูโรแปดสิบห้าเซนต์นะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หมดเยอะนะคะ ก็ที่มันหมดเยอะก็คือน้ำหอมนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะ หกสิบสองนะคะ แปดสิบห้าเซนค่ะ หกสิบสอง แปดสิบห้าเซนนะคะ ก็รีวิวสินค้านะคะ มันหมดเยอะเพราะว่าน้ำหอมนะคะ <laughs> น้ำหอมค่ะ เป็นคนชอบน้ำหอมค่ะ ซึ่งนารินขอบอกก่อนนะคะ น้ำหอมนี่ก็สิบ่เคยใส่น้ำหอมแพงนะคะ ถ้าน้ำหอมแพงก็คือขวดสองขวดคือเราเอาไว้ใช้สำหรับออกงานหรือว่าเดทกับสามี แต่ถ้านารินไปทำงานเฉยๆนะคะ อยู่ที่ บริษัททำงานซื่อๆนี่ ก็คือจะใช้แบบว่าน้ำหอมที่แบบว่าไม่ถูกมากไม่แพงมาก เอาแบบใส่แบบว่าย่อมเยาแบบ <laughs> ย่อมเยาย่อมเยาตาม ตามเพราะว่าเราฉีดทุกวันนะคะ เราสีเขาสีทุกมือนะคะ ก็จะใส่ประมาณน้ำหอมปานกลางปานกลางแบบนี้ค่ะ แต่ว่าหอมได้หอมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็หอมแบบติดทนกันนะคะ ติดทนนานเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้แบบนี้ดีกว่านะคะ ซึ่งน้ำหอมแพงๆก็ขอเก็บไว้ใช้กับเวลาออกไปเดทกับพ่อบ้านดีกว่าค่ะนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้นลินไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย